ก็ถ้าถามว่าตอนนี้ถ้าถามเป็นรถคันโปรดที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะเป็น จี ที สาม นะครับ เป็น จี ที สาม Porsche จี สาม เพราะว่าหลังจากที่ได้ไปขับทริปในต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขับในต่างจังหวัดได้ดี แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันตอบสนองกับความต้องการในการขับขี่ของเราได้เป็นอย่างมากนะครับ รวมไปถึงถนนไทยที่อาจจะไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่ในต่างจังหวัดเนี่ยแต่รถคันนี้ก็ไม่ไม่ได้กระแทกหรือ bumpy จนเกินไป ก็เลยทำให้ผมกลับมาแล้วมีความรู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ผมชอบ แล้วก็เหมาะสมกับการขับขี่ในเมืองไทยมากที่สุดครับ ครับผมผมขอฝากไว้สองอย่างแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ ผมขับรถมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็แข่งขันมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยสิ่งที่ผมไม่เคยทำเลยก็คือการที่ไม่ประมาทบนท้องถนนนะครับ เมื่อเราไม่ไม่ประมาทบนท้องถนนแล้วเนี่ยมันอุบัติเหตุมันลดลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฉะนั้นสิ่งแรกเลยคืออย่าประมาทการขับขี่รถเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะครับ ก็คนเราต้อง มองถึงเพื่อนร่วมทางด้วย แล้วก็ไม่สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนร่วมทาง ฉะนั้นในเรื่องของความความไม่ประมาทในบนท้องถนนเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด อย่างที่สองคืออย่าคิดอวดเก่ง อย่าคิดไปแข่งขันบนท้องถนน ฝากไว้แค่สองเรื่องนะครับ รับรองชีวิตคุณจะปลอดภัยจากการขับขี่เยอะขึ้นครับ